สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับวันนี้น้องภักดีจะมารีวิวน้องภักดีถึงสกลนครแล้วนะครับ นี่น้องภักดีกำลังหาปู่ครับปะไปทำกับข้าว
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ที่จังหวัดสกลนครครับ พอดีมาถึงจังหวัดสกลนครแล้วครับ ตั้งแต่วานแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อีสานบ้านเฮา พามาเบิ่งแปลงผักครับผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งไว้ขายครับ นี่ครับ ผักบุ้งงามๆครับ ผักบุ้งจีน กิโลละ10 บาท ผักบุ้งถืกยามนี่ แม่ปลูกผักบุ้งไว้ขายครับไว้กินนำ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับมีหลายผักอยู่ ผักอีตูก็มี นี่ผักคะน้าครับกำลังใหญ่ ต้นหอมครับ สีหอม อันนี้ก็เพิ่งหว่านครับ มันสิได้อาทิตย์หนึ่งละ2 อาทิตย์ก็ได้ขายครับปลูก ขั้นตอนการปลูกก็แช่น้ำก่อนครับ แช่น้ำเม็ดพันธุ์ผักก่อน น้องพอดีมาทำอะไรครับ
เอาไปสร้างบ้าน
ทำไม มาเที่ยวปีใหม่ที่สกลนครครับน้องพอดี ปิดปีใหม่แล้วตั้งแต่วันที่25ถึงวันที่3เลยครับ เรียนอีกทีวันที่5ครับ พาเมืองแปลงผักครับมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าครับ บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละ
โทร
โอ้ยมันสิ เจ็บตัวเนาะ
โทรใหม่สร้างบ้าน
น่ากินกับมีแต่อาหารแซ่บๆครับ ของอาหารบ้านเฮา ยามนี้ก็มี ปู แกงอ่อมปูครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายน้อย วันนี้ไปดูควายน้อยไหมลูก
พ่อครับ พ่อเลี้ยงควายตัวนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเหรอ
ควายชื่ออะไรลูก
ตัวนั้นอ่ะตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ไปน้องภักดีพาไปดูควาย
ใช่ไหมพ่อ
ไปไหน
ใช่ไหม
โอ้ยพ่อเลี้ยงมาแต่เด็กแล้วควาย เลี้ยงมาแต่น้อยใช่เลี้ยงมาแต่น้อยเท่าไง
มันโตแล้วเหรอ มันกลัวพ่อไหม กลัวพ่อไหม
ไม่กลัวหรอกโอ้ยพี่โฟมอยู่นู่นลูก พี่โฟมไปโรงเรียน นักเรียนหลงทง นี่ ควายน้อยน่ารัก หนูนากับหนูพุก
ก็อยากเข้ากล้องจนแม่
เอ้ยแม่ก็อยากเข้ากล้องได้ มี3ตัวครับควายทำนี่แหละ เลี้ยงหลายบ่อยถือช่วงนี้ กินอาหารแห้งไปก่อน พี่โฟมจะไปโรงเรียนแล้ว พี่โฟมยังไม่ปิดเรียนเลย พอดีปิดเรียนแล้ว บอก
โอ้ย หนูพุกอ่ะฝากกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
หนาวปะ หนาว
ไม่
มาหอดก็มาหาหมอเลย
ร้อนมาก
<laughs> ไม่สบายครับน้องพอดีมาถึงก็มาหาหมอเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ
หมาจะมาตาม
ให้ช่องน้องภักดี channel เลยนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ